แล้วโรงงานของเรา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่ามาค่ะ
บ่อน้ำพุซึ่งมีน้ำไหลตลอดปี
ค่ะค่ะ
ปริมาณคงที่ แล้วก็น้ำใสไม่ไม่ลด ไม่ลดปริมาณและคุณภาพตรงนี้เราก็มาตรงนี้เราก็สำรวจกัน
ค่ะ
ใสมากเลย
ก็
ใสมาก
ใช่มันก็จะเป็นที่ห่างไปประมาณสักสิบเมตรเราก็จะทำการขุดเจาะแล้วก็ต่อท่อตรงสู่โรงงานซึ่งเป็นแหล่งน้ำพุธรรมชาติมหัศจรรย์ซึ่งใช้ใน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อินดีมทุกๆตัวนะครับอยู่ตรงนั้นเลยไปดูกันต่อ
เออเดี๋ยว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 ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นนะแพรสงสัยมากเลยอะพี่โอมอันนี้มันต้นต้นบอน
ค่ะ
บอนครับบอน
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อะพี่
คือเนี่ยจะดูเทียบเนี่ยมันเป็นร่มได้เลยนะ
ใหญ่มากเลย
ตัดชุดได้ชุดหนึ่งอะค่ะ
อย่างที่เราบอกคือที่เนี่ยเรา
ใหญ่มาก
เราเป็นแหล่งน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุสูงมากฉะนั้นเนี่ยต้นพืชต่างๆที่เติบโตตรงนี้
โหงามมาก
บังแดดได้เลยอะค่ะ
จะเติบโตดีมาก
เนาะสวยเนาะ
ดูสิ
เดี๋ยวนะคะที่ที่เห็นไกลๆนั่นมันใบกล้วยหรือเปล่าคะ
ก็จะมีพวกกล้วยมีกล้วยมีเอ่อพวกดาหลาดาหลาทั่วไปก็จะ
ทำไมทำไมมันสูงขนาดนั้นล่ะคะ
อ๋อดารา
โตประมาณหน้าอก ครับที่นี่โตสูงเลยหัวประมาณสามสองสามเมตร
จริงจริงดูต้นกล้วยนู่น ใบแบบ สูงมากเลย
ตึกสามชั้นนะฮะ
ใช่ใช่ไม่เคยเห็นต้นกล้วยอะไร
ตื่นเต้นไหมน้องแพรแร่ธาตุมันเยอะบอกแล้วสุดยอดมาก
นี่คือแร่ธาตุธรรมชาตินะครับ อ่ะเดินไปต่อตรงนู้นเลยนะครับ เรียกว่าแหล่งน้ำพุแร่เย็นเป็นน้ำแร่ในกลุ่มแคลเซียมและแมกนีเซียมซึ่งเป็น แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อผิว ใสมากนะครับเราจับดูได้น้ำที่ออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าโรงงานเราเนี่ยตั้งอยู่ในแหล่งที่เรา
ใสมาก
ใช้ สารเคมีน้อยมากจึงเป็นแหล่งน้ำแร่ที่สะอาดนะฮะลองจับดูได้แล้วก็ลองชิมได้
อร่อยมาก
น้ำตัวนี้ผ่านการตรวจแล้วว่าน้ำดิบจากน้ำพุเนี่ย มีความสะอาดในระดับที่ดื่มได้เลยเป็นน้ำดื่มได้เลย
อุ๊ยอร่อย
รสชาติเหมือนน้ำแร่แบบที่ผ่านเข้าไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเอาประโยชน์จากน้ำแร่ที่มีเนี่ยไปใช้ในผลิตภัณฑ์อินดีม ซึ่งจะเป็นจุดที่จุดแข็งของแบรนด์เลยว่า
อ๋อ
อินดีมทุกชิ้นทุกโมเดลเนี่ยผลิตจากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติซึ่งเป็นจุดแข็งที่ไม่มีใครก๊อปปี้ได้
อืม
ครับน้ำแร่เราเนี่ยเราไปส่งตรวจแล้ว ก็คือมาตรฐานเนี่ยสะอาดแน่นอนแล้วก็
ค่ะ
พอเราเอาค่าแร่มาเทียบเนี่ยก็คือคุณภาพก็จะชัดเจนกับแหล่งน้ำแร่ของยุโรปเลย
คือเขาไหลตลอดปีไม่เคยหยุดเหรอคะ
ตลอดปีไม่หยุดเลยครับครับเป็นความที่เรียกว่าเป็นแหล่งแหล่งน้ำแร่มหัศจรรย์ของไทยที่หนึ่งซึ่งเป็นหนึ่ง unseen ของเรา
อืมเป็น unseen เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้า เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะทำไมเราต้องแต่งตัวเต็มเป็นนักศึกษาแพทย์เป็น
ใช่ครับ
อะไรขนาดนี้คะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงงานผลิตนะครับเครื่องสำอางของอินดีมคือโรงงานเราเนี่ยได้มาตรฐาน
ค่ะ
ไอ เอส โอ
อ๋อ
เราได้มาตรฐาน จี เอ็มพี ด้วยเนี่ยฉะนั้นแล้วก็ อย.ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานของ ด้านความสะอาดและความปลอดภัยฉะนั้นเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนชุด
นี
ล้าง่มือให้สะอาด
เต็มสูตรแล้วก็เก็บผมให้มิดชิด
เก็บความเรียบชิดนะครับซึ่งพนักงานจริงๆเนี่ยจะยิ่งกว่านี้อีก
ค่ะ
เช่นเลยครับ หม้อผสมยักษ์เนี่ยใหญ่ขนาดคนขึ้น
โอ้โห
เข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับ
นี่เราสามคนก็ไม่นั่งเล่นในนี้ได้ค่ะ
ใช่ครับอ่า ตัวนี้คือเอ่อเป็นเครื่องผสมครีมของอ่าที่ใช้ทำครีมให้อีดี
ใหญ่จริง อ๋อ นี่ไง
เงาแวบเลยตัวนี้คือทั้งหมดเป็นสแตนเลสนะฮะ
นี่แหละ ค่ะ
เป็นเป็นอ่าเป็น food grade cosmetic grade ก็คือเอ่อไม่มีสนิม
เครื่องปั่นนี่กี่กิโลนะคะ
ห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยกิโล ครีมกระปุกหนึ่งก็
ใช่ตีตีทีสามสิบสี่สิบกรัมก็ได้เป็นหมื่น
โอ้โห หมื่น
เป็นหมื่นครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งจะเป็นบ่อแบบซึมนะฮะจะค่อยๆซึมขึ้นมาแล้วก็เราก็ต่อท่อไปทำเป็นลำธารให้เขาเป็นลำธารไปเลี้ยงตรง พืชพันธุ์ธรรมชาติแถวนี้เลย มันก็จะซึมมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยแล้วดูลองลองดูนะน้ำใสมากนะฮะ น้ำใสจริงๆเห็นเห็นข้างใต้เลยอันนี้คือน้ำแร่นะครับน้ำแร่ เราเรา